แกอาจจะดังโดยที่แกไม่ได้ตั้งใจจะดัง เนี่ยปัญหาของใครหลายคนนะที่ดิฉันเห็นดิฉันไม่ได้บอกว่าดิฉันเก่งกว่าเขาหรือว่าอะไรนะแล้วก็ไม่ไม่ไม่ ไม่กล้าใช้คำว่าจะมาสอนใครหรือว่าอะไรแต่ว่าพูดเป็นแบบกรณีศึกษาหรือว่าเป็นกรณีตัวอย่างอะก็พอพูดพูดได้แบบให้แง่คิดนะ สงสารแกตรงที่แกไม่ได้เตรียมตัวว่าแกจะดัง แกไม่คิดหรอกว่าแกจะดังแกก็ทำคลิปของแกไปอะไรไปแต่ด้วยการนำเสนออะไรที่มันเป็นแบบบ้านๆน่ะความเป็นเรียวๆความธรรมชาติ ความเป็นบ้านๆน่ะคนก็สนใจคนก็ชอบคนก็เอ็นดูนะคนก็ดูเยอะ ก็ทำเงินได้เยอะพอได้เงินเยอะคนก็คนน่ะมันมีทั้งคนชื่นชมคนอิจฉา คนเฉยๆ คนไม่อะไรมันมีทุกอย่างนะบนโลกใบนี้ เราต้องเข้าใจแต่จะทำนะมันไม่ใช่ว่ามีทั้งคนที่ชอบเราไปทั้งหมดชื่นชมเราไม่ใช่บางคนเขาหมั่นไส้ก็มีบางคนเขาไม่ชอบก็มี โน่นนี่นั่นทีนั้นเราต้องระมัดระวังยิ่งมีชื่อเสียงก็ยิ่งต้องระมัดระวัง ระมัดระวังคืออะไรระมัดระวังคือเราก็ไม่ต้องไปทำตัวให้แบบ ไม่ต้องไปทำตัวเพื่อให้จะต้องเป็นที่ชื่นชมชื่นชอบของคนทุกคนมันก็ทำไม่ได้หรอกหรือจะไปเอาใจแต่คนที่รักเราเอ็นดูเราทุกคนเราทำไม่ได้หรอกหน้าที่ของเราคือไม่ว่าเราจะมีชื่อเสียงหรือไม่มีชื่อเสียงเราก็ต้องรักษามาตรฐานความเป็นตัวเรา ก็คือเสมอต้นเสมอปลาย ภาษาภาษาพระท่านใช้คำว่าส สมชีวิตา สมชีวิตาคือความเสมอต้นเสมอปลายการมีชีวิตแบบเสมอต้นเสมอปลายอันนี้มันเป็นหลักของ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นคฤหัสถธรรมนะถ้าจำผิดขอโทษด้วย สมชีวิตาก็คือการมีชีวิตแบบ เสมอต้นเสมอปลาย เราเป็นตัวเรายังไงวันที่คนไม่รู้จัก พอมีคนรู้รู้จักแล้วเราก็ต้องเป็นตัวตนของเราแบบนั้นอยู่ของเราไป เจียมเนื้อเจียมตัวของเราไปเออถ้าสมมติเราจะขายคอนเซปต์เราขายคอนเซปต์เรามีจุดยืนของเราเรื่องความ เรื่องความรักถิ่นฐานบ้านเกิด เราเป็นคนรักถิ่นฐานบ้านเกิดเรารักชีวิตที่มัน ธรรมชาติ ธรรมดาธรรมชาติเราก็ต้องรักษาคอนเซปต์ ที่มันเป็นจุดขายของเราที่มันทำให้คนสนใจเราใช่ไหมอันนี้ไม่ได้แค่พูดถึงเรื่องเชฟกระทะฮ้างนะอันนี้พูดทั้งหมดเลยอะถ้าใครถ้าคุณแบบอยากจะเป็นคนที่ ที่มีที่ยืนได้นานๆอะคุณต้องรักษาความเป็นตัวคุณ อย่าอย่าเสียความเป็นตัวเอง ไม่ว่าจะมีคนชื่นชมหรือไม่ชื่นชมจะมีคนรู้จักหรือไม่รู้จักคุณต้องรักษาความเป็นตัวตนของคุณ อันนี้สำคัญที่สุดนะ เออ สำคัญที่สุดเพราะว่าไม่งั้นก็ถ้าคุณแบบไม่รักษาจุดยืนไม่รักษาจุดยืนไม่มา ไม่มาโฟกัสไม่มาโฟกัส จุดยืนของคุณน่ะ แล้วคุณก็เขวไปเป๋ไปบางทีบางทีคนอ่ะพอมันมีคนชื่นชมเยอะๆมีคนเข้าหาเยอะๆมันเป๋นะ มันเป๋ เป็นหมดทุกคนไม่ไม่มีข้อยกเว้นรวมถึงดิฉันด้วยมันเป๋คืออะไรบางทีเราก็ กระหยิ่มยิ้มย่องเกินไปไงคนชื่นชมเรามีแต่เสียงสรรเสริญอุ้ยเก่งจังเลยหาเงินได้ตั้งเยอะโอ้ยเชฟเก่งมากสุดที่สุดแล้วไม่มีใคร เอ่อไม่มีใครเก่งได้เท่า